เอ้ย มาทางนี้ค่ะแม่ ด้วย อ่ะ
ครับ สนุกเต็มที่แน่นอนครับเนาะครับ พอดีเลยตอนนี้ก็จะทำพิธีอาบน้ำนาคพอดีเลยครับ <laughs> ครับจากที่พวกเราสนุกสนานนะครับ ในการรับนาคนะครับ ตอนนี้ก็ อาบน้ำให้กับนา นะครับ เพราะว่า คนเรานั้นก่อนที่จะเข้าไปอยู่ใน ร่มกาสาวพัสตร์นะครับหรือไปบวช
คือใครเว้ย
นะครับจะต้องทำ
คือใครเว้ย
ใจให้สะอาดหมดจด นะครับทั้งร่างกายและก็จิตใจนะครับ สำหรับจิตใจนั้นพ่อนาคจะต้องทำตัวของนาคเองนะครับส่วน ร่างกายภายนอกนั้นพวกเรานะครับปู่ย่าตายาย นะครับ ลูกเพื่อนฝูงนะครับญาติสนิทมิตรสหายนะครับช่วยกัน อาบน้ำ เพื่อชำระสิ่งสกปรก นะครับสิ่ง โสโครกต่างๆให้หมดสิ้นไปนะครับเพื่อที่จะได้ทำใจให้บริสุทธิ์นะครับก่อนที่จะ เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์นะครับ ทุกท่านเลยนะครับทุกท่านที่มานะครับที่ รับนาคมานะครับเสร็จแล้วก็
อ้าวกองยาวตีอีกเงียบหู
เชิญที่โต๊ะอาหารนะครับรับประทานอาหารกลางวันกันก่อนนะครับเพราะว่า เวลาขณะนี้ก็ใกล้จะ บ่ายสองแล้วนะครับ ทุกท่านคงจะ สนุกสนาน จนลืม <laughs> จนลืมหิวข้าวนะครับผมว่า ฉะนั้นเมื่อท่านอาบน้ำนาคเสร็จแล้วก็เชิญที่โต๊ะอาหารนะครับ ทั้งทั้งคณะกลองยาวด้วยนะครับเข้าที่โต๊ะอาหารนะครับเพื่อที่จะ ได้รับประทานอาหารกันนะครับ
ทีหลังสงสัยจะได้ถังน้ำแข็งว่ะ
พ่อนาคเอ้ยทำใจให้ ดีแม่นาคไม่มีแต่พอนี้ยังอยู่ จะคิดอุ้มชูจะคิดอุ้มชูเสริมส่ง บวชลูกจนเป็นองค์ ได้แน่นอน จะเข็นใจ ทำไร ทำนา กู้เงินเข้ามา ไม่ อนาท
หมดยัง
ร พ่อ เนี่ย
โน่นไงแม่นาคอ่ะ
อยู่ไหน
โน่นวัดมหาบุตร
คนละเรื่องแล้ว
เอาเหรอ
นี่แม่ของพ่อนาคนี่
เดอแม่ของนาคที่จะบวชใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่แม่นาคพระโขนงนะ
เอ เอแล้วพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไม่รู้ว่ายังเขายังอยู่ด้วยกันหรือว่าเขาล้มหายตายจากต้องไปถามครูจิ๋วเหรอ
ต้องไปถามครูจิ๋วเด้อ
ถามครูจิ๋วเขาแต่งนะ
เออนั่น
ก็รู้ดี พ่อนาคจ๋า อย่าร้องไห้ เลยปล่อยจิต อย่างเคยนาคลูกเอ้ยฟังว่า ทำขวัญแก้วตาทำขวัญแก้วตาเสียงครวญ นี่ก็เวลาจวน จะแห่ ไป ผู้หญิงคน ที่นาคชอบพอเขามาคอยรอ ช่วยปลอบใจ หากสามเดือนเขารอได้แม้ลูกสึกเมื่
เอาแล้ว หมดยัง
อไร พ่อจะให้ แต่งงาน
โอเค
นาคบ้านเหนือเขามีหนัง รำวง พ่อนาคก็คงจะประสงค์หมายมัน
จะคิดประชันจะคิดประชัน ฉันแข่ง พ่อก็มีใบแดงเป็นปึกหนา
อย่าทุกข์ใจ ปล่อยจิตรวนเร นั่นแน่
เอาตรงมือ กราบพ่อครั้งหนึ่งเลยลูกกราบก่อน กราบแม่กราบพ่อแม่ครั้งหนึ่ง กราบปู่ย่าตายาย ทีนี้ก็ประนมมือ ถ้าไม่ได้ซื้อมาก็อยู่ไกล
ไอ้เรากัน เดียวกันได้หมดเลย
นี่แหละต่อกันแล้วเอาคงกันครับ ตั้งนะโมสามจบดิ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะว่าตามตามนะโยโทโส
โยโทโส
โมหะจิตเตนะ
โมหะจิเตนะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
ยาติตัสมิง
ยาติตัสมิง
ปาปกโต
ปาปะกโต
มะยัง
มะยัง
ธรรมทะ
ธรรมะทะ
เมพันเต
เมพันเต
นกตังโทสัง
นกตังโทสัง
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อคุณพ่อ
ต่อคุณพ่อ
ต่อคุณแม่
ต่อคุณแม่
ญาติกาทั้งหลาย
ญาติกาทั้งหลาย
หญิงและชาย
ทั้งหญิงและชาย
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ด้วยเจตนา
ด้วยเจตนา
และไม่เจตนา
และไม่เจตนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงอโหสิ
จงอโหสิ
ซึ่งกรรมนั้นๆให้แก่ข้าพเจ้า
ซึ่งกรรมนั้นๆให้แก่ข้าพเจ้า
ผู้ลาอุปสมบท
ผู้ลาอุปสมบท
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ทุกคนด้วยเทอญ
ทุกคนด้วยเทอญ
ทุกคนสาธุ เออคือจิตใจดีเลย ทุกจิต ให้แล้วก็สบายสบายใจนั่งนั่งนั่งเย็นเท้าแม่ลุกก่อนดิ เดี๋ยวจะคนไปซื้อให้ก่อน คนที่จะทำมันไม่ใช่เด็กมันมีเสียงว่าฟังเลิกกูจะตาย บาดจานด้วยฉันบอก มันหลายวันเลย โอ้มีแต่งานถาม ลุงเลยมีแต่งานเลยหลายวัน ลืมไปเช็ค ใส่เสื้อกันมาเลยบอก
ระบางขอไฟแช็กเบิก
เอาไปแจกมาดูลูกอยู่ตรงไหน
ไฟใครมีไฟแช็กเบิ้ง
คุณไม่รู้ยาเลยมันหายากเลย
ขอไฟแช็กเบิ้ง
ไปในครัวไหนกัน
ในครัวมีแต่ปืนยิง
ว่าว่าสมัยวานวานเองเลยยืมไป
ยิงต้องแอบเนาะเรื่องยาวมีได้แล้วได้แล้ว
ยืมไปเจ็บก่อน
กำลังมา
สัก
มีแต่เงินซื้อหมูแกเอิญเลยไม่มีซื้อไฟแช็ก
เดี๋ยว ไม่เอาดอกแต่ว่า วางเก็บไว้ก่อน ตั้งแต่วางตัง สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่ซื้อวันที่เจ็ดกันวันแม่ซื้อวันจันทร์ที่ทาวันจันทร์แม่ซื้อวันจันทร์ ยาว แม่ซื้อวันเสาร์ที่อะไรไปที่
ตู้ เจ๊เอาตัวน่ะตังดูน่ะตังดูน่ะเก็บเอาไว้ ดึงออกด้วยน่ะน่ะกระตังอยู่ก็นั่นเองน่ะ เอ๊ะจะกระโดดหนีนกหรือเปล่า
ไหนครับ
ตังแล้วก็กลิ้งหน่วยมะพร้าว เออ ก็ไม่เข้าใจก็กระจกตกใจ อืมแกไม่ใช่พระแกมาดูกิน เอาน้ำหวานเอาน้ำแข็งคนเบิ่งเขาก็เอาน้ำมะนาวเนี่ยแต่ว่าจะเกจะเอาไม่เอาไม่รู้นะ
ปูนั่น
ทำมาจะแก้วก็ได้ดิ
ปูนั่น
สักนิดหนึ่งนะสักขนาดนี้ใส่แก้ว น้ำมะนาว
ไม่นิดไม่นิดหรอก
น้ำมะนาวแต่แม่ครัวน่ะสั่งแม่ครัวเขาทำให้
น้ำ
สรณังกัจฉามิยมสังฆังสรณังคัจฉามิสัพเพ มาโมหัง โห สัมมังพุทโธสุขโตมุตโตมรัตตปะสานุโมเตโตสัพพเตสุมัจนามิยันสังฆังมามิ โอโมโลกัตพุทธพันตยาจนา
เลย เป็นเลย
มามิ โมพุทธานังพุทธังพุทธังยาจนามิติสังฆังโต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  ตาสังโฆโต โต ตังวิริตังกโรติสังฆังวรตังเกตานุ
นั่นน่ะเจ้าภาพเลยเจ้าภาพเลย
สัมมเสนาโตตานุโภโตกัตตะปะโต ตาสังโฆ
งาน
สิทธิจิตตสิทธิกรรมสิทธิสิทธิลาภสิทธิโตสิทธิโต ตกลงกันแล้วนี่นะ ตกลงแล้วเนาะ เดี๋ยวไม่ตกลงไงเนาะตกลงกันได้เลยไม่รู้เลย ตกลงกันได้แล้วเขาก็หนักเลย หืมสิบห้านาทีกับพวกเรานั่งไม่ต้องเมื่อยเนาะ หน่อยเอา ไม่จะมาอะไรหมกกันเลยเนาะ คนเดินไปหลายวัน ยากการเกิดเป็นมนุษย์ก็ยาก แต่วันนี้ไม่ยากหรอกทำไมทำให้ง่ายลงนะครับเป็นบุญเป็นกุศล ได้ถึงสวรรค์ ตามดังเจตนารมณ์แม้ว่าลูกนั้นจะได้บวชน้อย นะครับไม่นานก็ตาม แต่ดีใจนะดีใจด้วย ขออนุโมทนาบุญในส่วนนี้ด้วย ก็คงจะเป็นบุญวาสนานะครับกับปู่ย่าตายายด้วย ขอประทานอภัยนะครับพี่น้องบ้านจานทุกคนนะครับน่าจะรู้จักหลายอยู่หรอก
เอาอย่าเด็ก เก่งอีเด็กเดินมาได้
จันจิ๊บมาตั้งไม่รู้กี่วันมาครับมาตั้งหลายวันพอถึงเสียงก็เลยแหบแห้งไปหมดเลยไม่รู้ทำไง
เออ เออ เดี๋ยวบอกนั่งนั่งสูงไปไหนดอก
ครับก็จะขออัญเชิญเทวดานะครับลูกเทวดาพรหมเทวดา
ว่า ไปทางโน้นนะไปลูกหลาน
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
เออ
นะครับที่ห้าชั้นบนอินพรหมยม ด้านคนทันทั้งหลายได้มาอยู่ดีใจกับพระนาคอดิศักดิ์ในครั้งนี้ด้วย
เดินมาตัวเองนี่
เป็นสักขีพยานแล้วก็ขอประทานอภัย
เดินมานี่ เออเดินมาได้ดิ
นะครับ
เออเดินมาถึง
สำหรับคณาจารย์ทุกท่านทุกคนในที่นี้นะครับก็มีหลายคน
เออ
ฉะนั้นการ ทำขวัญหรือสู่ขวัญเนี่ยผิดพลาดไปบ้างก็ขอประทานอภัยนะครับมาเยี่ยมเลยนะครับนี่ สาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สักเค กาเมจรูเปคิริสิกราตเตจันตริเกหิมานี ทีเประเทจกาเมตรุวนากหะเนเกหวัตุมิเกเตภูมาจยันตุเทวาจลทลา วิสเมยกคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระ วจานังสาธุเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทัน ตา นั่นคือตั้งอกตั้งใจฟังเด้อ ที่บอกครั้งแรกก็คือที่จับตำนานนาคให้ฟังว่านาคนี่เป็นมาจากไหนทำไมเขา พากันเรียกแต่บัวนาคบัวนาคนาคนาคคือที่เก่งอยู่เราคือจำเก่งอยู่เนาะ จบปริญญาตรี
แจ็คแจ็ครู้จักบ้านใครมาจากไหน
ให้รู้นะครับ
กงแจ็คน้องกงจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม นมัสการ ข้าจะขอไหว้ถึงคุณพระพุทธเลิศลามคุณพระธรรมอันยิ่งระยงคุณพระสงฆ์อันทรงศีลสมา ข้าจะไหว้ถึงอรกเทวดาเทวาในอากาศอันสิ่งสู่ อยู่ทั่วท้องพระธรณีมีทั้งพระภูมิเจ้าที่กรุงพีท่านทั้งปวงขอให้ท่านได้คุมโทษ และคุมภัยคุมเสรียและจังไรให้แก่ท่านเจ้าการท่านใจกุศลนี่เป็นต้นศรัทธา ท่านจึงหาให้ข้ามาเรียกขวัญให้แก่พระเจ้านาค ที่บางคนก็เข้าใจที่บางคนก็ยังสงสัยว่าเหตุไฉนจึงได้เรียกว่านาค เจ้าว่านาคกินกุ้ง ว่านาคจะกินปลา พอเห็นหลากอยู่เจียวสิโนไม่ใจกระนั้นหรอกอตีเตกาเลให้หลงปลื้มผิด หลับ ว่าจะคลอดตลอดออกมาเป็นหญิงเป็นชายเราท่านทั้งหลายเอ๋ยจะมาเกิดง่ายๆ เจ้าอะไรมีแม่จึงข่าวหาฟืนหาไฟกินน้ำร้อนนอนไฟมาตั้งหลายราตรีจนหลังไหล ของแม่นี่ยับย่อยโลหิตลอยอยู่หลับไหล ว่าเจ้าเพื่อนเข็นใจของแม่นี่เอ๋ย แม่เลี้ยงเจ้านี่ยากนักแม่อุตส่าห์เกี่ยวข้าวป้อนเจ้า เหลือวันละสามครั้งแม่อุตส่าห์อดน้ำให้เจ้าวันละสามเวลาเมื่อแม่จะไปไหน แม่ก็ไม่ได้อยู่ชาแม่ไปแล้วก็กลับมาโดยทันมิทันว่า จะผัดพาผ่อนออกจากตัวตนก็หาไม่ทันเหลือเป็นพระลูกน้อยของแม่ นี่นอนดิ้นอยู่ยันยันทั้งน้ำตาแม่ก็ไหลอยู่ในคราวกล ถึงเหนื่อยตัวสักเท่าไร ถึงเหงื่อใครของแม่ยังไหลอยู่หยดย่อยแม่จึงอุ้มเอาพระลูกน้อย คืนในกินนมแล้วก็ชื่นชมสว่างร้อนจึงอุ้มแม่ แนบอุทธรผ่อนข่าวเจ้าแล้วก็เตกราพยายามทุกราตรีและแม่ก็พัดวีให้เจ้านอน ทั้งหมดแม่หรือก็ไม่ให้ตาย อีกทั้งไรหรือแม่ก็ไม่ให้ตอมครั้นว่าตัวลูกรอดหรือแม่ก็ยอมจะตกใจครั้นลูกนอนถอนหายใจใหญ่ หรือแม่ก็ยอมจะรับขวัญ อันว่าคุณของบิดาและพระมารดานะพ่อนาคเอ๋ย จะทำจริงได้เราจะเทียมทันเมื่อเจ้าอยู่ในท้องและในครรภ์ว่าตั้งแต่ ทนทุกขเวทนานึกว่าตนเองในตกอยู่ในอเวจีองคงพัง ว่าตั้งแต่ทนทุกขเวทนานะพ่อนาคเอ๋ย ว่ากลัวจะคลอตลอดออกมาเป็นหญิงเป็นชายเราท่านทั้งหลายเอ๋ยจะมาเกิดง่าย เสียไรมีลางทีก็กำเนิดเกิดมาแล้วก็ตายไปลางทีก็เสียหูเสียตาเป็นบ้าไป ลางทีก็ตายมาแต่ในขันพระพระแม่มวยอสันมาลัยด้วย วันนี้แลที่จาพระธรรมกันรักษา ว่าเจ้าจึงได้เกิดมาแต่โดยง่าย อาจจะกล่าวถึงคุณบิดาและพระมารดานะพ่อนาคเอ๋ย จะทำสิ่งใดเราจะเทียมทัน จะทำสิ่งใดเราจะเทียมเท่าถึงแผ่นดินแผ่นฟ้าอันหนาใหญ่ จะยกขึ้นช่างก็ยังหาไม่ได้ แต่ยังเบากว่าคุณของบิดาและพระมารดานะพ่อนาคเอ๋ย ธรรมาแมนว่าจะทำบุญสักร้อย หรือพันที ก็ไม่เท่าบวชตัวเป็นพระหรือเป็นชีไว้ในพระศาสนา กุศลบุญที่ได้บวชนิยอดยิ่งเป็นนักหนาไม่เสียทีที่เกิดมาทั้งฝูงญาติกาก็จะได้ไปสวรรค์ วันนี้แหละเป็นบุญของเจ้าแล้ว จึงได้ประสบพบพระศาสนาอย่าท้อแท้ถอยหลังจงตั้งหน้าเถิดนะพ่อ พอบวชแล้วก็ให้เรียนเขียนแล้วก็ให้อ่านตั้งแต่ตำนานผ่านต้นทั้งสวดมนต์ทุกคำเช้า ว่ากุศลานั้นเราพอจงเล่าให้ขึ้นใจถึงอีสี คิริสิริมานนมุตาบนนะ อุตสาห์เราให้พอจำทั้งสมัยธรรมจักรผ่านยักษ์นิสัย ภวาสนาพอนาคทรง ก็จะได้เป็นสมภารขันจะพรณนาเป็นนาในที่จวนหรือมันก็จวนเวลาการผู้คนจะรำคาญพี่น้องต่างบ้านจะด่วนไป พี่สาวแก่หรือแม่ร่างจะนอนค้างก็ไม่เป็นไรที่ลูกเต่าเราใส่จะร้องไห้คอยหา ที่ลูกผัวใจดีหรือก็ไม่พอเป็นไรที่ลูกผัวใจร้าย ว่าจะคอยจะตีด่าจึงสมควรจนเวลาพี่น้องที่นั่งอยู่ทั้ง